โหลจุ่มอันนี้เลือกสีได้เลือกจำนวนได้ โหลจุ่มเครื่องประดับ อันนี้เรากดมาเป็นสีพาสเทล 20 ชิ้น ฝั่งนี้เก็บฝั่งนี้ไม่เก็บ อันนี้เก็บ อันนี้ต่างหู ใหญ่ไปไม่เก็บ อันนี้แหวน น่ารักดีเก็บ อันนี้ที่ห้อยโทรศัพท์น่ารักดีเก็บเหมือนกัน อันนี้กำไลน่ารักมากเก็บ เข็มกัดคิตตี้อันนี้เก็บแน่นอน กิฟอันนี้ก็น่ารักเก็บเหมือนกัน อันนี้แหวน น่ารักเก็บ ที่ห้อยโทรศัพท์อีกอันนึง อันนี้ เหมือนจะเคยมีไม่เก็บ สร้อยดอกไม้ อันนี้น่ารักดีเก็บ มีสร้อยเพชรรูปดอกไม้สวยดีเก็บ กำไลอันนี้ก็สวยเก็บเหมือนกัน อันนี้สร้อยไม่รู้ว่ารูปอะไร แต่ว่าน่ารักดีเก็บ ไม่ค่อยติดกิฟทรงประมาณนี้ไม่เก็บ อันนี้ไว้ใช้ไปทะเลได้เลยเก็บ อันนี้ไม่เก็บ ได้ตุ้มหูมา3คู่ อันนี้ไม่เก็บ อันนี้เป็นดอกกุหลาบจิ๋วเก็บ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นไข่มุกเก็บ ทุกคนว่าหมดนี่คุ้มไหม?